Oh, you meant the world to me.
สวัสดีครับพบผม TDKeane นะครับ ก็หลังจากหายไปประมาณ 1 สัปดาห์ก็อยากจะบอกว่าไปซ้อมอยู่ช่วงนี้จะมีการแข่งขันคัดตัวแทนประเทศแล้วนะครับสำหรับรายการ ELCC Spring 2019 นะครับ ซึ่งคัดตัวแทนประเทศไทย หรือว่าเรียกกันว่า TNP นั่นแหละ Thailand National Player นะครับ เป็นชื่อทีมของทีมไทยเราเวลาไปแข่งนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ก็เหมือนคัดตัวแทนเอา 6 คนที่ดีที่สุดในประเทศไปลุยศึก ELCC ที่ประเทศจีนนะครับ ซึ่งการแข่งขันเนี่ยกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วในอาทิตย์หน้ากำลังจะเริ่มคัดแล้ว ก็อยากให้ทุกคนลงแข่งกันให้ทันนะ ส่วนเรื่องลิงก์การลงแข่งอะไรเดี๋ยวผมจะแปะไว้ใต้คลิปนะครับ ก็วันนี้มาเข้าเรื่องก็คือ ผมจะมาแนะนำนักเตะที่เหมาะสำหรับการแข่งขันคัดตัวแทนนะครับ ซึ่งบอกไว้ก่อนเลยว่ากฎของรายการนี้มันมีอยู่ว่าใช้ได้แต่นักเตะปี 18 นะครับ ปี 18 เท่านั้นนะ ซึ่งปี 18 เนี่ย 18 อย่างเดียวนะ ไม่มี 18 เขียว ไม่มีอย่างอื่นนะ 18 ธรรมดาเลยครับ สีธรรมดาไม่ใช่ 18 เขียวนะครับ เผื่อใครเข้าใจผิด ก็วันนี้ผมจะยกมาทั้งหมด 26 ตัวที่เหมาะหรือว่าที่ใช้งานได้ดีนะครับ ก็จะมีรวมทุกตำแหน่งเลย โก แบ็คขวา แบ็คซ้าย เซนเตอร์ กองกลาง แล้วก็ตัวรุกทั้งหมดนะครับ ทั้งหมด 26 ตัววันนี้จะมีใครบ้างเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันนะครับ ต่อมาไปแนะนำที่ผมคัดมานะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ประมาณ 20 กว่าตัวที่เป็นตัวแบบที่เขาใช้กันปกตินะ โกอันดับ 1 ผมให้เป็นกูตัวนะ บวก 5 เนี่ยอยู่ที่ราคา 15 ล้านครับประมาณ ก็จัดว่าเป็นตัวที่กลับมาโกงอีกครั้งนะ คือมีลูกโกงให้เห็นตลอด มีก็ลูกเซฟเวอร์ๆตลอด แต่ว่าลูกแบบเหวอเหวอมั่วๆมันก็ยังมีอยู่อะไรเงี้ย แต่ผมยังยกให้กูตัวเป็นตัวที่ใช้งานได้ดีตัวหนึ่งเลยนะ ตัวที่ 2 ของผู้รักษาประตูให้เป็น DKR ครับ ก็ต้องให้แหละตัวนี้ แต่ว่าบวก 5 เนี่ยค่อนข้างห่างกับกูตัวมากนะ กูตัว 15 ล้าน DKR 54 ล้าน 53 ล้านครับ ซึ่งผมมองว่าถ้าบวกแค่ 3 เนี่ยก็ใช้งานได้แหละ แล้วก็น่าจะเหนียวด้วยแหละ ถ้าลูกเซฟอะไรเงี้ย แล้วก็มีขว้างไกลแต่จุดอ่อนคือพลังแฝงไม่มีครับ ก็น่าจะด้อยลงมานิดหน่อย ส่วนอันดับ 3 ให้เป็นนอยเออร์ครับ นอยเออร์ในบวก 5 ประมาณ 20 กว่าล้านก็จับต้องได้นะ แล้วเหนียวด้วยตัวนี้พลังแฝงมีครบเลยครับ มี long throw มี 1-1 สถานการณ์ 1-1 เนี่ยป้องกันได้ดี แล้วก็จะมี sweeper keeper คือเพิ่มระยะการป้องกัน คือแบบเวลาเซฟเนี่ยจะดูแบบมีระยะเซฟเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ย ก็เป็นอีกตัวที่ใช้ได้ครับ ก็ส่วนโกเนี่ย ส่วนตัวผมแนะนำให้ใช้ตัวที่ชอบมากกว่านะ เพราะว่ามันไม่มีตัวไหนที่ ถูกใจเราไปซะหมดหรอก อยู่ที่ว่าตัวไหนใช้แล้วมันถูกชะตาเรามากที่สุดนะ <laughs> ก็เป็นประมาณนี้ ส่วนมาถัดมาที่แบ็คขวาครับ อันดับหนึ่งก็อย่างที่ผมบอกคือวอลเกอร์ครับ มีทั้งความเร็วเล่นเกมรุกเกมรับได้นะครับ บวกแค่ 5 ก็เพียงพอละสำหรับวอลเกอร์ 10 ล้านนะ อันดับ 2 ให้เป็นเอ็มบาบูครับ ของแบ็คขวา แต่แพงมากตอนเนี้ย บวก1ก็10 ล้านแล้วอะคือแม่งราคามันเวอร์มาก แต่ว่าถ้าใครมีอยู่แล้วเนี่ย แนะนำให้ใช้ครับ จังหวะเข้าปะทะของเขาดีมาก แต่เกมบุกเนี่ย อาจจะมีจุดด้อยอยู่นะ ในเรื่องการเลี้ยงบอล แต่ว่ายิงประตูดันยิงคมนะตัวเนี้ย ผมบอกเลยว่ามันดันยิงคมแปลกๆอะจบสกอร์แค่ 39 แต่ว่าถ้าใครลองได้ยิงเนี่ย ผมคิดว่ามันคมแปลกๆนะ ตัวเนี้ยเจอบ่อย โอเค อันดับ 3 ก็ให้เป็นแอนโตนิโอ วาเลนเซียครับ ตัวนี้แบบมาตรฐานอยู่แล้ว มีทั้งความเร็วตัวหนานะครับ แย่งบอลได้ดี แต่ว่าก็ไม่เร็วมากแล้วสำหรับวาเลนเซีย เพราะว่าน่าจะเริ่มแก่แล้ว <laughs> ก็ยังโหดอยู่ครับ ต่อมา CB อันดับ 1 ผมให้เป็นลามอสครับ ตอนนี้เพราะว่า boost มาเยอะจริงๆ แต่ว่าถึงไม่ boost เนี่ย เรื่อง AI ของมันผมก็เชื่อว่ามันโหดนะ บวก 5 เท่าไหร่ 30 ล้าน เราใช้แค่บวก 3 บวก 4 ก็พอครับ เพราะว่าพลังมันเยอะอยู่ ใช้บวก 3 ไปก่อนนะก็ได้ ถ้าพลังน้อยเราก็ตีบวกขึ้นไป <laughs> ก็ประมาณนี้นะ ลามอสไว้ใจได้ครับตัวนี้ อาจจะด้อยเรื่องลูกกลางอากาศนิดหน่อย แต่ว่าอย่างอื่นไว้ใจได้นะครับ อันดับ 2 ให้เป็นราเฟลวารานนะครับ มีความเร็วสูงมากตัวนี้บวก 5 หาไม่ยากนะ 10 ล้านก็จับต้องได้ละ วารานไวมาก แล้วก็จังหวะไล่ตามเนี่ยทำได้ดี ต่อมาเป็นฟานไดครับ ตัวนี้ความเร็วอาจจะด้อยไปพอสมควรเลยนะครับ แต่ว่าเด่นที่ลูกกลางอากาศแล้วก็การเข้าปะทะซึ่งแข็งแกร่งมากตัวนี้ ฟานไดครับผม อันดับ 4 มาโนลาสครับ CB ตัวนี้คล้ายๆวารานนะ จะเป็นทรงคล้ายๆกันก็มีความเร็วแล้วก็ไล่บอลได้ดี ประมาณนี้ครับ ถัดกันมาที่แบ็กซ้ายครับ แอนดรูโรเบอร์สัน ให้เป็นอเล็กซานโดก่อนที่ผมบอกเมื่อกี้อเล็กซานโด ก็คืออันดับ 1 เลย ถ้าจะจัดตามผมอะผมให้อเล็กซานโดนะ อันดับ 2 ให้เป็นดาวิดอาราบาแล้วกัน บวก 5 นะ เพราะว่ายังเชื่อว่าอาราบาทำหน้าที่ได้ดีครับ ตัวสูงแล้วก็น่าจะแบบ AI ฉลาด อันนี้คือสำคัญนะสำหรับเกม FIFA Online 4 AI ต้องฉลาด อันดับ 3 ให้เป็นแอนดรูโรเบอร์สันครับ บวก 5 ตอนนี้อยู่ที่ 12 ล้าน ก็มีความเร็วแล้วก็เปิดบอลได้ดีนะ มี speed drift ด้วยนะ ต่อบอลอะไรเติมเกมไว โอเค ถัดมาที่กองกลางครับ CDM ให้เป็นกองเต้นะ ก็บอกพูดไปแล้ว มิลินโควิชให้ไปแล้ว แล้วก็ตัวนี้ครับ เลออนโกเลสกาเป็นตัวที่ผมชอบมากตัวหนึ่งเลยนะ เล่นดีมาก มีความเร็ว แล้วก็ถ้าสมมุติเปรียบกับทีมหลักของเราเนี่ย เปรียบได้ใกล้เคียงกับกุลลิตที่สุดแล้ว ตัวนี้น่าจะใกล้เคียงที่สุดแหละ เรื่องรูปร่างเรื่องอะไรเงี้ย แต่ว่าไม่แนะนำว่าคล้ายทุกอย่างนะ แต่ว่าคล้ายที่สุดแล้วแหละ มิลินโควิช ซาวิชกับโกเลสกาเนี่ย ถัดมาที่ป็อกบาครับ ตัวนี้ก็ขาดไม่ได้นะ ถ้าใคร ชื่นชอบอยู่แล้วเพราะว่ายิงไกลดีตัวใหญ่ แต่เกมรับไม่ได้เล่นดีมากนะครับ แต่ว่าได้ตัวใหญ่ก็ช่วยได้ กระป๋องบาก็อยู่ในใจหลายๆคนอยู่แล้วแหละถ้าใครคิดจะทำทีมปี 18 นะครับ ถัดมาให้เป็นเนียงโกลันครับ ตัวนี้บางคนชอบบางคนเล่นแล้วไม่ชอบบ้าง แต่ว่าเอามารวมเพราะว่าเป็นตัวที่ คนใช้ค่อนข้างเยอะนะ ความเร็วอาจจะดูด้อยไปหน่อย แต่ว่ากองกลาง CM เอามายืน CM CDM เนี่ย ตัดบอลดี เข้าปะทะดี ยิงไกลดีด้วยนะครับ ต่อมาแนวรุกนะครับ ก็จะมีซอนฮึงมินครับ ตัวนี้ผมให้เป็นแนวรุกนะสำหรับซอน เพราะว่าเล่นหน้าได้ดีมาก เอาไปเล่นหน้าได้เลย เล่นกลางรุกได้ เอาไว้ยิงกงยิงไกลนะ ประมาณนี้ ก็ เป็นอีกตัวที่คนหากันเยอะมากนะครับ บวก5 เอ้ย บวก6 บวก7เนี่ย ซึ่งตอนนี้ผมมีบวก7อยู่นะครับ โหดมาก โอเค ตัวต่อไป เมสซี่ครับ ตัวนี้พลังเยอะ แล้วก็ตาม stat แล้วครับ ใครชื่นชอบเมสซี่ ปี 18 เนี่ย ปี 18 เมื่อ 18 เจอกันเนี่ย เมสซี่อาจจะมีประโยชน์ขึ้นมาก็ได้นะครับ สำหรับใครที่คิดว่าแบบ โอ้ เมสซี่แม่งตัวเล็กไป ไปเจอพวกกุลลิตเวล่าสู้ไม่ได้ คราวนี้เมสซี่ ถ้าสมมติเราเอามาลงแข่งเนี่ย เจอปี 18 ด้วยกันผมคิดว่า มันอาจจะทำอะไรได้ดีขึ้นนะครับ สำหรับเลโอเนลเมสซี่นะ โอเค ต่อมาครับ เป็น เอ็มบัปเป้ตัวนี้ ขาดไม่ได้ ผมพูดเสมอถ้าใครฟังผมใน stream นะ เอ็มบัปเป้เป็นตัวที่ AI ของมันเนี่ย การวิ่งเวลาเราไม่ได้บังคับเนี่ย ฉลาดมาก การเติมหาช่องหรือว่าการยิงประตูอ่ะ ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่แบบไว้ใจได้เลยนะ เลี้ยงบอลดี คม เร็ว ขาดแค่ความแข็งแกร่ง ซึ่ง ความเร็วของมันเนี่ย ไม่ต้องใช้ความแข็งแกร่งเลย วิ่งฉีกหายเลย อะไรเงี้ย ตัวนี้ก็ต้องมีติดไว้แหละครับ บวก5 ต่อมากาเรตเบลครับ ตัวนี้พูดไปแล้วนะ ก็มีจุดเด่นที่ความเร็วกับการจบสกอร์ ซึ่งยิงคมจริงๆนะ เบลเท้าซ้าย ถ้าใครได้ยิงเนี่ย ยิงโลได้ยิง2ทีคมมาก สำหรับกาเรตเบลนะครับ ต่อมาที่อองตัวกิดมันครับ ตัวนี้ก็หลายๆคนชื่นชอบ หลายๆคนไม่ชอบ จะเป็นบางตัวจะมีแบบนี้แหละครับ บางคนชอบบ้าง บางคนเล่นไม่ได้บ้าง แต่ก็เป็นตัวหนึ่งที่ ครบเครื่องนะ speed dribble finish shot ซึ่งเป็นพลังแฝงที่แบบกองหน้าต้องมีอ่ะ เนี่ยครับ ความเร็วจบสกอร์ เท้าซ้ายเข้าซ้ายก็คม คล้ายๆเบลครับ แต่ว่าเบลจะได้เรื่องความเร็วแล้วก็ความแข็งแกร่ง ต่อมาเป็นโรนลโด ตัวนี้ขาดไม่ได้นะ ไม่ว่าจะบวก3 บวก2 ต้องมีไว้ก่อนนะครับ โรนลโด เชื่อผม ยังไงก็มีประโยชน์ในการแข่งขันแน่นอน โรนลโด ต่อมาเป็นเนย์มาร์ครับ ตัวรุก ซึ่งเป็นอีกตัวหนึ่งที่ เล่นง่ายแล้วก็ เลี้ยงบอลหรือว่าไปกับบอลได้ดี แต่ว่าไม่แนะนำให้ปะทะนะครับ เพราะว่าความแข็งแกร่งนี่ไม่ได้เรื่องเลย ก็บวกสักประมาณ3ก็ไหวแล้วสำหรับเนย์มาร์ แต่ถ้าใครหาบวก5ได้ก็บวก5เลยครับ เพราะพลังแม่งค่อนข้างเก่ง ก็เป็นประมาณนี้สำหรับเนย์มาร์ ก็ไม่ต้องพูดสรรพคุณเยอะสำหรับตัวพวกนี้นะ เนย์มาร์แม่ง ครบเครื่องอ่ะ โอเค ตัวสุดท้ายครับ เป็นเอเดนอาซาครับ ก็ บวก5จาก30 ล้าน น่าจะหากันได้ไม่ยากแล้วนะ 30 ล้านเดี๋ยวนี้ โอเค ก็จะมีจุดเด่นที่สปีดต้น คล่องตัว เลี้ยงบอลดี ควบคุมบอลได้ดีนะครับ จบสกอร์กลางๆ แต่ว่ามี finish shot ซึ่ง finish shot เนี่ยจะช่วยเรื่องจบสกอร์นะครับ ไม่ใช่ว่าเนี่ย มันอธิบายข้างล่างว่ายิงปั่นโค้งได้ดีจริงๆไม่เกี่ยวนะ จริงๆมันรวมหมดเลยทั้งการจบสกอร์หรืออะไรเงี้ย ลูกมันจะคม ประมาณนี้ครับสำหรับอาซา ก็จะเป็นนักเตะชุดที่ผม ไว้ใจแล้วก็คิดว่าไม่จำเป็นต้องบวกเยอะ ตัวพวกนี้ที่ผมแนะนำเนี่ยไม่จำเป็นต้องบวกเยอะ บวก5ใช้ได้หมดเลย แต่แบบที่ทีมผมบวกเยอะเนี่ยไม่ใช่เลยหรอก ต้องโกงเขา เพราะว่ากฎมันไม่ได้ห้ามไง ก็คือบวกอะไรก็ได้ ผมว่ามีเงินก็ต้องบวกเยอะไว้ก่อนอะไรเงี้ย เน้นโกงไว้ก่อนอะไรเงี้ย <laughs> ก็ประมาณนี้นะ ก็อยากให้ทุกคนลงสมัครกันเยอะๆนะ เพราะว่าเป็นทัวร์แบบยิ่งใหญ่มากสำหรับ FIFA Online 4 ซึ่ง นานๆจะมีทีนะ ก็อยากให้ ทุกคนไม่พลาดแล้วก็ ลงสมัครกันให้ครบนะ ไม่ว่าเราจะคิดว่าแบบเฮ้ยลงขำๆหรืออะไรเงี้ยก็ลงไปก่อนก็ได้ครับ เผื่อ ที่ตรงนั้นอาจจะเป็นที่ของคุณก็ได้ อาจจะเป็นคุณอาจจะกลายเป็นตัวแทนประเทศ อาจจะแบบ เกิดอะไรที่คุณไม่คาดคิดขึ้นเลยก็ได้นะ ไม่เชื่อก็ลองลงดูก่อนนะ ผมแนะนำให้ลองลงดูก่อน เพราะว่าการลงแข่งครั้งแรกก็เหมือนที่ผมลงอะแหละ ตอนเริ่มแข่งใหม่ๆก็ ไม่มีใครคิดหรอกว่าจะมาถึงตรงไหนได้นะครับ มีแต่ตัวเราเท่านั้นที่กำหนดตัวเองได้ครับ ก็ฝากไว้เท่านี้สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับใครที่ จะทำทีมแข่งหรือว่าจะ ลงแข่งทัวร์คัดตัวแทนประเทศทีมชาติไทยเพื่อไปสู้ศึกที่ประเทศจีนที่กำลังจะเกิดขึ้นเดือนพฤษภานะครับ แต่ว่าการแข่งเนี่ยจะเริ่มขึ้นอาทิตย์หน้าแล้วนะ ถ้าลงไม่ทันก็ไม่มีโอกาสแล้วนะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีสำหรับการแข่งขันแล้วก็ ลงสมัครกันเยอะๆนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
Oh, you meant the world to me.